สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงอ้อล้อนะครับของวงซูซูนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ อ่าก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพลงนี้ก็ง่ายๆนะเดี๋ยวมาดูวรรคแรกนะครับเป็นอย่างนี้นะ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับสายหนึ่งช่องที่สิบครับ ต่อไปสายหนึ่งช่องที่แปด สายหนึ่งช่องที่เจ็ด สองตัวนี้จะติดกันนิดนึงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ รวมกันจะเป็น ตัวแรกเว้นจังหวะนิดนึงนะ เข้าใจนะครับต่อไป สายหนึ่งช่องที่แปดครับดีดหนึ่งครั้ง ต่อไปดีดอีกครั้งหนึ่งสไลด์ไปช่องที่สิบนะครับ อ่าวรรคนี้จะได้ อ่าเข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับจะเป็นเสียงใช้การร้องแทนนะครับแต่ผมเปลี่ยนมาเป็นเสียงกีตาร์แทนนะครับอาจจะไม่เป๊ะนะครับเอาใกล้เคียงนะ อ่าเป็นเสียงร้องคำว่าอ้อล้อนะครับผมดัดแปลงมาเล่นบนกีตาร์จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆดีดสายหนึ่งช่องที่สิบห้าก่อนนะครับ ดีดแล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสี่จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ดีดช่องที่สิบสี่สไลด์ไปช่องที่สิบห้า เล่นให้เห็นภาพจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าผมเอาใกล้เคียงนะอาจจะไม่เป๊ะนะครับอีกครั้งหนึ่ง ลองดูนะครับรวมกันทั้งวรรคนะ อ่าเพื่อนๆเล่นท่องนี้ให้คล่องเลยนะครับผมจากนั้นเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบรวมเป็นสองรอบนะครับก็คือเล่นแบบเดิมเลยนะครับง่ายๆนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสองรอบจะเป็นอย่างนี้นะ รอบแรกก่อนนะครับ หนึ่งรอบนะครับต่อไปรอบที่สอง อ่าแค่นี้เองครับสองรอบต่อไปอ่าท่อนที่น่าสนใจนะครับจะเป็นท่อนนี้นะเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นนะครับอ่าเล่นอย่างนี้นะครับ อ่า ช้าๆนะ วรรคนี้นะครับเป็นเทคนิคการไล่สเกลบวกกับการอุดสายนะครับผมมาดูตำแหน่งก่อนนะเพื่อนๆพยายามใช้นิ้วตามผมก็ได้นะครับ สายหก เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ต้องอุดสายก่อนนะดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับวิธีฝึกนะ สายหกช่องที่สามครับ สายหกช่องที่ห้านิ้วก้อย สายห้าช่องที่สอง นิ้ว ชี้ สายห้าช่องที่สามนิ้วกลาง สายห้าช่องที่ห้านิ้วก้อย ห้าตัวแรกนะครับอ่าผมลืมบอกนะครับสายหกช่องที่สามตัวแรกใช้นิ้วกลางนะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่า ต่อไปเล่นอย่างนี้นะ อ่าสายห้านะครับช่องที่สองนิ้วชี้ สายห้าช่องที่สาม สายห้าช่องที่ห้านิ้วก้อย อ่าอย่าไปนะ ต่อไปดีดที่สายห้าช่องที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนิ้วก้อยนะครับแล้วก็สไลด์มาช่องที่สิบสายห้าจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ยากนิดนึงเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นอย่างนี้นะวรรคนี้ ทีนี้ลองสเกลรวมกันทั้งหมดก่อนนะ โอเคทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับ จังหวะที่เราจะสไลด์มาช่องที่สิบนะครับนิ้วก้อยถ้า มันจะยากนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เคยฝึกเนาะให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นนิ้วนาง หรือนิ้วกลางก็ได้นะครับแล้วก็สไลด์มา ถ้าเปลี่ยนเป็นนิ้วอื่นจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าแต่ว่าต้องสลับให้เร็วนะ อ่านี่กรณีที่ใช้นิ้วกลางนะครับถ้าใช้นิ้วนางก็ อ่าแต่ว่าถ้าใครสไลด์นิ้วก้อยได้ก็ลองนิ้วก้อยนะใครสไลด์นิ้วก้อยนะครับจะต้องใช้นิ้วอื่นพยุงนิ้วก้อยด้วยนะครับเพราะว่าแรงนิ้วก้อยมันจะน้อยนิดนึงนะ อ่าจริงๆตรงนี้ผมก็ฝึกแนะนำตามภาษาผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆลองดูนะทีนี้เพื่อนๆเพิ่มเทคนิคการอุดสายเข้าไปนะครับเสียงมันก็จะแน่นขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวสุดท้ายเพื่อนๆปล่อยนะครับไม่ต้องอุดนะอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับวิธีอุดสายก็ลองวางสันมือตรงนี้นะครับไว้บนสายที่เราจะดีดนะครับวางไว้เบาๆนะแล้วก็ลองฝึก เสียงให้ดังประมาณนี้นะครับดีดลองจากสายเปล่าก่อนก็ได้นะ อ่าลองดูถ้าได้เสียงประมาณนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็มาเร่งความเร็วดูนะ อ่าประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทวนจาก ต้นทั้งหมดนะ อ่าแล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับ โอเคเพลงนี้สั้นๆง่ายๆนะครับแต่ว่ามีเทคนิคช่วงท้ายนะครับที่น่าสนใจเพื่อนๆเอาไปฝึกแล้วก็ไปประยุกต์ดูนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์บ้างนะครับโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ